สวัสดีครับ หลังหวยออกครับ มีใครถูกมั่ง เห็นไหมครับ สูตรนี้ก็ยังเข้าอีก มันออกอะไร 979 แต่ที่เขียน 4 คู่ มันเป็น 97 มันออกกลับ เลข 2 ตัวนี่ก็ยังเข้าเหมือนเดิมครับ ถ้าใครที่ติดตามก็ไปย้อนดูคลิปครับที่ลงให้ สูตรนี้ยังเข้าอีกต่อเนื่อง นี่ครับงวดใหม่ งวดที่ 1 กุมภาคำนวณลงให้เรียบร้อยครับ ดูซิว่างวดนี้เลขจะเข้าอีกไหม ถ้าตามก็ตามต่อเลยครับ ท่านจะไม่ผิดหวัง ช่องไม่ดังแต่ว่าเลขเข้าครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ จะได้มาคำนวณให้พี่น้องต่ออีกครับ นี่ครับงวดใหม่ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ